สวัสดีครับ พบกับ BKK Gamer กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนการทำประตูลับห้องใต้ดินนะครับ เราก็มาดูหลักการทำงานมันก่อนเลยดีกว่า อย่างแรกคือต้องวางนี่ครับ นี่ครับ sticky piston นะครับ วางไว้อันนึง แล้วก็ สิ่งที่เราจะอุดอ่าดูครับ แล้วเราก็หลักการทำงานคือนี่ครับ สวิตช์พอเปิดปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นของเราครับ ประมาณนี้ แล้วพอเราปิดปุ๊บปุ๊บ อ่า เราก็จะได้ลงไปชั้นล่างครับ แล้วก็มาดูการประยุกต์ใช้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการประยุกต์ใช้ด้วยครับ เรามาดูแบบอย่างนะครับ นี่ครับ ปั๊บ อ๋อ ห้อง ห้องใต้ดิน โอ้ ห้องใต้ดินสุดหรู มาครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำนะครับ เพื่อความแนบเนียนนะครับ เราควรจะต้องใช้เป็นอันนี้นะครับ Bookshelf นะครับ เพื่อความแนบเนียน ขออุปกรณ์ช่วยเหลือนิดนึง นี่ครับ ก็แค่ต้องวางพิสตันไปปั๊บ นี้แล้วก็เอาแผ่นหนังสือวางทับไปปุ๊บ วาง วางเลเวอร์ปั๊บ อ่ะ กดปุ๊บ อ่า ยังไม่เห็นอะไรพอเปิดปุ๊บ อ่า ได้ช่องแล้ว กดปุ๊บ ปิดปุ๊บ เราก็ได้ช่อง เราก็มาประยุกต์ทำห้องกันเลยดีกว่า
เอีย เอีย คันหูเลอลูก คันหูยายรู้ทำอย่างไร เอาสำลีมาปั่นมันไม่หายหรอกลูก มีวิธียายจะบอกให้ โบราณว่าไว้หายคันทันที คันอย่างหนูเขาให้ใช้สาก ยิ่งถ้าคันมากตำพริกก่อนใช้ยิ่งดี สากตำข้าวยายว่ากำลังดี ยายว่าไม่ใหญ่ขนาดหนูคงพอดี ลองใช้ดูสิเผื่อหูนี้จะหายคัน เอาเอาอียา คันหูยายรู้ทำอย่างไร เอาสำลีมาปั่นมันไม่หายหรอกลูกซีมาโลชั่นมันเบาไปกาวตราช้างนั่นไงหยอดได้หายคันถ้าไม่หายให้ยืนที่ห่างทางหูกว้างๆพึ่งแอร์ให้หายคันแปลงขัดส้วมนี่ก็ดีแก้คัน ราดวิกซอนลงไปที่มันคันยายรับประกันหายคันทันใจ อีอาอีอาคันหูยายรู้ทำอย่างไร เอาสำลีมาปั่นมันไม่หายยานอกก็ดีลองไหม เอช ไอ วี ตัวใหม่ใช้ได้หายคันถ้าตัวนี้รับรองหายขาดยายขอประกาศหายขาดหายคันมันหาง่ายแค่คันได้ด
อ่าสมมุติเราก็ได้ห้องมาห้องนึง เราก็ ทำการ
ี ไม่ต้องซื้อเข้าแจกแถมฟรีได้เอชไอ
ติดบันไดนะครับ
วี หูนี้คงหายคัน
เพียงเท่านี้เราก็จะได้ห้องลับแล้วนะครับ เหมือนก็เหมือนลิฟต์ครับดูครับ ปุ๊บ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ครับ ต้องทำเอง แค่นี้นะครับ เราก็ได้แล้วห้องลับใต้ดินนะครับ ก็ช่วยกันกด sub ด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ติดตามชมได้ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย